สูตรล้างต๋าทำหื้อต๋าใสชัดแจ๋ว phatta supasit สวัสดีเจ้า วันนี้พัดพาคุณผู้ชมมาดูสมุนไพรในสวนเจ้า ตี้หันอยู่นี่ก็คือใบหม่อนเนาะ ใบหม่อนนั้นปลูกไว้ในบ้านในสวนตึงดีแต๊ๆ เจ้า เอาใส่ต้มไก่นี่รสชาติดีดีเจ้าคุณผู้ชม ทำหื้อรสชาติอร่อย ทำหื้อลำขึ้นมาแหมนักเลยเจ้า พัดมักจะเก็บยอดของเปิ้นนะเจ้า ใส่ต้มป๋าต้มไก่ ลำขนาดเจ้า ตางด้านสมุนไพรเป๋นยารักษาโรคนั้นก็มีสรรพคุณหลากหลายในตั๋วเยอะพอสมควรเจ้า วันนี้สรรพคุณเด็ดๆ ของเปิ้นก็คือ ท่านใดตี้ต๋ามัวต๋าฟาง มองอะหยังบ่ค่อยชัด มาฟังดังนี้นะเจ้า เฮาจะใช้ใบหม่อนห้าใบเจ้าคุณผู้ชม ใบหม่อนห้าใบ บ่เอาใบอ่อนแล้วก็บ่เอาใบแก่ เอาใบขนาดก๋างๆ นะเจ้าเน่อ ห้าใบ ล้างน้ำหื้อสะอาดเจ้า แล้วก็ใส่น้ำสองแก้ว ต้มจ๋นเดือดเลย 10 นาที จากนั้นก็รอหื้อเย็นเนาะ เฮาก็กรองเอาน้ำใส่แก้วไว้เจ้า จากนั้นก็ก้มหน้าข้างตี้ต๋าตี้มีอาก๋านนะเจ้าลง แล้วก็กระพริบต๋าในน้ำนะเจ้า หลับต๋ามืนต๋ากระพริบต๋าอยู่ในน้ำแบบนั้นนะสักแป๊บนึ่ง ทำแบบนี้สองรอบนะเจ้าเน่อ ใช้ล้างต๋าก่อนนอนจะดีมากๆ เลยเจ้า เช้ามาเศษฝุ่น เศษละออง แล้วก็ไขมันต่างๆ จะถูกขับออกมาตางขี้ต๋าเจ้า ทำแบบนี้ติดต่อกั๋น ถ้าอาก๋านดีขึ้นหรือว่าหันชัดแจ๋วแล้วก็หื้อหยุดนะเจ้าเน่อ อันนี้เป๋นสูตรล้างต๋า สูตรตี้แบบท่านใดต๋ามัวต๋าฟาง ผ่ออะหยังบ่ค่อยชัด ลองใช้สูตรนี้ผ่อเจ้า นี่เป๋นสูตรล้างต๋าเนาะ สูตรนี้ดีขนาดเลยเจ้า เฮาใช้สมุนไพรใก้ตั๋ว ผักในบ้านในสวนของเฮาเนี่ย ดีขนาดเลยเจ้า ฝากบอกต่อกั๋นไปตวยเน่อ